สิ่งที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับดวงจันทร์ตั้งแต่เริ่มมีการสำรวจตั้งแต่ปี 1969 จนถึงปัจจุบันมีอะไรบ้าง เชิญไปดูกันเลย บนดวงจันทร์ไม่พบสิ่งมีชีวิต จากการสำรวจและวิจัยจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่พบสิ่งมีชีวิตหรือแม้กระทั่งซากของฟอสซิล หรือสารประกอบที่อยู่บนโลก มีเพียงร่องรอยสารประกอบอินทรีย์บางชนิดที่มาจากการปนเปื้อนของอุกกาบาตที่ตกใส่ดวงจันทร์เท่านั้น หรือที่มันลอยผ่านไปผ่านมานั่นเอง ดวงจันทร์มีอายุประมาณ 4.5 พันล้านปี เชื่อกันว่ามีดวงจันทร์ก่อตัวขึ้นหลังจากที่มีวัตถุขนาดใหญ่ เช่นดาวหางหรืออุกกาบาตพุ่งชนเข้ากับโลก โดยทำให้บางส่วนของโลกระเบิดออกสู่อวกาศ และก่อตัวเป็นดวงจันทร์ หลังจากนักบินอวกาศของอพอลโลนำหินจากดวงจันทร์กลับมา และนักวิทยาศาสตร์ทำการวิจัยและวิเคราะห์พบว่าดวงจันทร์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีก่อน ดวงจันทร์กำลังหดตัวหลังจากการตรวจสอบข้อมูลแผ่นดินไหวในดวงจันทร์ที่รวบรวมระหว่างปี 1969 ถึง 1977 นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าประมาณ 25% ของการเกิดแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์นั้น เกิดจากพลังงานที่ปล่อยออกมาจากรอยแตกบนพื้นผิวดวงจันทร์ การเกิดแผ่นดินไหวเหล่านี้เกิดจากการหดตัวของแผ่นเปลือกโลกของดวงจันทร์ในขณะที่มันเย็นตัวลง ซึ่งทำให้เปลือกโลกของดวงจันทร์หดตัวลงประมาณ 150 ฟุตในช่วงหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมา ดวงจันทร์มีน้ำ เมื่อนักบินอวกาศอพอลโลสำรวจดวงจันทร์เป็นครั้งแรก พวกเขาคิดว่ามันเป็นดาวเคราะห์ที่แห้งแล้ง อย่างไรก็ตามในปี 2009 ยานสำรวจดวงจันทร์ของ NASA ได้ผลิตข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่าน้ำถูกกักขังอยู่ในน้ำแข็ง ในขณะที่ดวงจันทร์อุ่นและเย็นลงตลอดทั้งวัน โมเลกุลของน้ำเหล่านั้นจะลอยไปรอบๆ จนกระทั่งพบบริเวณที่เย็นพอ ก็จะกลับเข้าสู่พื้นดินของดวงจันทร์ใหม่และไม่ใช่แค่ในที่เย็นและที่มืดเท่านั้น NASA เพิ่งตรวจพบน้ำในส่วนที่แสงแดดส่องถึงในดวงจันทร์ หอดูดาวโซเฟียของหน่วยงานตรวจพบโมเลกุลของน้ำในคราวิส ครีเอเตอร์ ซึ่งตั้งอยู่ในซีกโลกใต้ซึ่งเป็นด้านที่มีแสงแดดส่องถึงดวงจันทร์ตลอด ข้อมูลระบุความเข้มข้นของน้ำ 100-412 ส่วนต่อล้านใน 1 ดินลูกบาศก์เมตร ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำขวดขนาด 12 ออนซ์ หินที่อายุน้อยที่สุดจากดวงจันทร์มีอายุเท่ากับหินที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ในขณะที่พื้นผิวที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมักจะถูกทำลายโดยแรงทางธรณีวิทยาเช่น การกัดเซาะและการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก พื้นผิวของดวงจันทร์ยังคงมีการรบกวนน้อยที่สุด หินในดวงจันทร์มีตั้งแต่อายุประมาณ 3.2 พันล้านปี ในบริเวณที่มืดกว่าจนถึงเกือบ 4.6 พันล้านปีในพื้นที่เหล่านั้นที่มีแสงมากกว่า หลุมที่เราเห็นบนดวงจันทร์เกิดจากการชนของดาวเคราะห์น้อย พื้นผิวของดวงจันทร์ที่มีหลุมอุกกาบาตเป็นจำนวนมากและมีขนาดใหญ่ ซึ่งเกิดจากอุกกาบาตชนกับพื้นผิวของดวงจันทร์ อย่าลืมว่าดวงจันทร์นั้นไม่มีชั้นบรรยากาศเหมือนโลกหรือดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ที่คอยช่วยป้องกันตัวมันเองจากการชนของอุกกาบาต และเนื่องจากดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศไม่มีสิ่งมีชีวิต หรือไม่มีกิจกรรมทางธรณีใดๆ ทำให้หลุมอุกกาบาตเมื่อหลายพันล้านปีก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังคงสภาพเดิมอยู่อย่างนั้น โลกและดวงจันทร์มีความเชื่อมโยงกัน องค์ประกอบของดวงจันทร์และโลกมีส่วนคล้ายคลึงกันอย่างมาก นักวิทยาศาสตร์สามารถระบุแร่ธาตุต้นกำเนิดร่วมกันระหว่างโลกและดวงจันทร์ได้ แต่ดวงจันทร์นั้นไม่มีธาตุเหล็กหรือองค์ประกอบอื่นๆมากพอ ที่จะสามารถสร้างชั้นบรรยากาศหรือน้ำให้กับตัวมันเองเช่นโลกได้ พื้นผิวของดวงจันทร์เป็นของแข็ง อ้าว อันนี้ใครจะไม่รู้บ้างว่าดวงจันทร์เป็นของแข็งใช่ไหมล่ะ แต่ช้าก่อน เดิมทีนั้นนักวิทยาศาสตร์คิดว่าดวงจันทร์นั้นถูกปกคลุมไปด้วยชั้นของวัสดุหรือแร่ธาตุที่เรายังไม่รู้จัก แต่หลังจากการศึกษาและสังเกตการณ์ของนักบินอวกาศอพอลโล 11 และตัวอย่างที่เก็บมาจากพื้นผิวของดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์สามารถระบุได้ว่ามันเป็นแค่เม็ดฝุ่นและหินก้อนใหญ่ผสมกันเท่านั้นเอง บางทีก็คิดมากไปไม่ดีเหมือนกัน ดวงจันทร์มีการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง ในช่วงโครงการอพอลโล มีภารกิจหนึ่งที่ต้องวัดการสั่นสะเทือนของพื้นผิวดวงจันทร์ โดยมีเครื่องวัดการเคลื่อนที่ไหวสะเทือนของแผ่นดินที่ถูกวางไว้บนพื้นดวงจันทร์ แต่ภารกิจนี้ถูกเลิกใช้ไปในช่วง 1970 แต่ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติการภารกิจ พวกเขาสามารถบันทึกการสั่นสะเทือนที่เกิดจากการแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์ได้มากถึง 28 ครั้ง ซึ่งมีความรุนแรงและขนาดแตกต่างกันไป จากการวิจัยภายหลังแสดงให้เห็นรอยเลื่อนบนดวงจันทร์ที่มีอายุน้อยกว่า 50 ล้านปี และบันทึกการเคลื่อนตัวของรอยแตก และการเคลื่อนตัวของก้อนหินข้ามพื้นผิวดวงจันทร์ด้วย หินของดวงจันทร์ก่อตัวขึ้นในอุณหภูมิสูงโดยไม่มีน้ำ ชั้นหินของดวงจันทร์แบ่งออกเป็น 3 ประเภทคือ หินบะซอลต์ที่ดูเหมือนลาวา หินอะนอร์ทไซต์ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหินบนโลกมีน้ำหนักเบา และเบรเซียสซึ่งเป็นหินที่ประกอบด้วยแร่ธาตุและวัสดุอื่นๆนอกดวงจันทร์ที่ผสมเข้าด้วยกันที่เกิดมาจากอุกกาบาตตกลงกระทบ มีโลหะหนักจำนวนมากอยู่ใต้ขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโลหะหนักพวกนี้มาจากไหน แต่บนดวงจันทร์มีโลหะหนักเป็นจำนวนมหาศาลในแอ่งขั้วโลกใต้อิกเคนของดวงจันทร์ คาดว่ามีน้ำหนักประมาณ 2.4 พันล้านล้านตัน นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่ามันน่าจะมาจากซากของดาวเคราะห์น้อยเหล็กนิกเกิลที่ชนดวงจันทร์เมื่อ 4,000 ล้านปีก่อนนู้น ดวงจันทร์มีเปลือกโลกมีพื้นผิวปกคลุมและแกนเหมือนโลก จากการทดลองของเครื่องวัดคลื่นไหวสะเทือนของภารกิจอพอลโลหลายครั้ง ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ระบุได้ว่าใจกลางของดวงจันทร์นั้นมีแกนเล็กๆอยู่ใจกลาง โดยนักวิทยาศาสตร์ได้ระบุว่าเปลือกนอกของดวงจันทร์นั้นมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 37-44 ไมล์ หรือ 60-70 กิโลเมตร หรือประมาณ 3 เท่าของความหนาของเปลือกโลกของเรานั่นเอง ดวงจันทร์เคลื่อนที่ถอยห่างจากโลกอย่างช้าๆ ในปัจจุบันดวงจันทร์นั้นได้ก้าวทีละก้าวออกถอยห่างจากโลกของเราไปทุกขณะ แต่อย่าได้ตื่นตกใจไป ดวงจันทร์กำลังถอยหันไปอย่างช้าๆเนิบๆ ในระหว่างปฏิบัติภารกิจนักบินอวกาศอพอลโล 11 ได้วางเครื่องเลเซอร์เรโทรสะท้อนแสงไว้บนพื้นผิวของดวงจันทร์ ซึ่งเอาไว้วัดระยะทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์ ซึ่งผลแสดงให้เห็นว่าดวงจันทร์กำลังถอยห่างจากโลกในอัตราประมาณ 1.5 นิ้วต่อปี แผ่นดินไหวบนดวงจันทร์ยาวนานถึง 10 นาที แผ่นดินไหวที่ดวงจันทร์ไม่เหมือนกันกับโลก ซึ่งโดยปกติแล้วแผ่นดินไหวบนโลกจะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ 30 วินาที แต่ที่ดวงจันทร์แผ่นดินไหวนั้นเกิดขึ้นอย่างยาวนาน และแรงสั่นสะเทือนนั้นเกิดในพื้นผิวดวงจันทร์ที่ตื้นมาก โดยลึกเข้าไปในพื้นผิวประมาณ 12-19 ไมล์ หรือประมาณ 20-30 กิโลเมตร และเกิดยาวนานถึง 10 นาที นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเพราะอะไรมันถึงเกิดแผ่นดินไหวใช้เวลานานขนาดนี้ ดวงจันทร์ที่เต็มไปด้วยแมกมา เมื่อดวงจันทร์มีอายุน้อยอยู่หรือประมาณอายุ 4,000 ล้านปีก่อน มีมหาสมุทรแมกมาปกคลุมพื้นผิวดวงจันทร์หลายสิบกิโลเมตร เปลือกโลกของดวงจันทร์ยุคแรกสามารถเห็นได้จากที่ราบสูงบนดวงจันทร์ ดวงจันทร์ไม่ได้กลมแบบสมบูรณ์ ดวงจันทร์ในสายตาเราที่มองไปอาจจะดูกลมแบบสมบูรณ์ แต่ที่จริงแล้วนั้นดวงจันทร์ไม่สมมาตร เปลือกของดวงจันทร์นั้นด้านหนึ่งมีความหนามากกว่าอีกด้านหนึ่ง และมีมวลขนาดใหญ่อยู่ใต้พื้นผิวของแอ่งบนดวงจันทร์จำนวนมาก ที่นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าเกิดจากการสะสมของลาวาที่เกิดเมื่อตอนดวงจันทร์มีอายุน้อยอยู่ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าความไม่สมบูรณ์ของรูปทรงกลมของดวงจันทร์นี้อาจเป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกเรานั่นเอง อุณหภูมิที่เย็นที่สุดในระบบสุริยะอยู่บนดวงจันทร์ ในปล่องภูเขาไฟเฮอร์ไมต์ของดวงจันทร์เป็นแหล่งกำเนิดของอุณหภูมิที่เย็นที่สุดเท่าที่เคยวัดมาในระบบสุริยะของเรา ยานสำรวจดวงจันทร์ LRO ของ NASA สามารถตรวจจับตำแหน่งในปล่องภูเขาไฟเฮอร์ไมต์บนดวงจันทร์ที่มีอุณหภูมิติดลบ 415 องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณลบ 212 องศาเซลเซียส แค่คิดก็ตัวแข็งเลยทีเดียวเชียว ซึ่งอุณหภูมินี้เย็นกว่าพื้นที่อื่นๆที่เคยถูกบันทึกในระบบสุริยะ อย่างดาวพลูโตที่อยู่ไกลออกไปจากดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นใจกลางของระบบสุริยะยังมีอุณหภูมิที่เย็นที่สุดที่เคยบันทึกไว้แค่ลบ 300 องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณลบ 148 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ช่างกล้าพูดนะมนุษย์โลก
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game.